ลัคนาราศีกรกฎ นะ ดาวที่มีการขยับย้ายตรงนี้ ผมบอกไปแล้วไง พฤหัสร่วมศุกร์ร่วมอังคารโยกอาทิตย์ เป็นการขยับย้ายของดาวที่ดีมากๆของชาวลัคนากรกฎ เป็นการขยับย้ายที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีกรกฎ เหตุผลเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ที่ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโดยตรงและไปอยู่ในเรือนลาภะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัส ดาวอังคารดาวศุกร์ที่ก็อยู่ในเรือนสุภะ ทั้งลาภะและสุภะนั้น เป็นเรือนที่ดีทั้งสิ้น นำพาความสำเร็จมาให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะ ฉะนั้นชาวกรกฎสรุปง่ายๆช่วงนี้อยากจะทำอะไรให้รีบๆทำเถอะ อย่าได้รออย่าได้ช้า ความสำเร็จกำลังจะมา ชาว <laughs> ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีแต่เฮงกับเฮงในช่วงนี้ มีแต่เฮงกับเฮงในช่วงนี้ เข้าใจไหม เข้าใจไหมมีแต่เฮงกับเฮงในช่วงนี้หยิบจับอะไรรีบทำเลยนะชาวลัคนากรกฎตอนเนี้ยการ มุ่งไปเรื่องการเงินก่อนเลย การเงินจะมีความสำเร็จโชคดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง กระดุมพระไปเป็นลาภะกระดุมพระคือการเงิน การ การเงินไปเป็นลาภะดาวการเงินไปเป็นลาภ นะ มันจะไม่ดีได้ยังไงอ่ะ มันต้องมีแต่โชคดีเข้ามากรกฎเพิ่งจะมาดีเนี่ยเออ นะ นะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศี กรกฎช่วงนี้ทำอะไรก็ให้รีบทำเถอะ นะส่วนเรื่องความรักเนี่ย นะ มันอาจจะมีฟอร์มกันหน่อยในช่วงนี้รักใครชอบใครก็ไม่กล้าที่จะไปบอกเขา มีฟอร์มเยอะนะเสาเล็งรักเนี่ยโยกอังคารเนี่ย ฟอร์มเยอะช่วงเนี้ย นะพยายามลดทิฐิลงนิดนึงความรักมันจะได้เดินไปได้ นะทิฐิมากเกินไปแล้วมันยัดหาเข้าไปไม่ได้หรอกเข้าใจไหมไม่ต้องไปฟอร์มเยอะมากนักหรอกนะ เข้าใจไหมชาวกรกฎเนี่ยแต่ว่าตอนเนี้ย ทำมาหาแดกก่อนเลยเพราะว่าดาวกำลังเดินดี นะนะครับดาวกำลังเดินดี
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ